สวัสดีนะคะ วันนี้เทคนิคการแกงเขียวหวานลูกชิ้นหมูโดยที่ใช้น้ำพริกแกงสำเร็จรูปนะคะยายออก็จะเอาซื้อลูกชิ้นหมูได้มาจาก ในห้างนะ ถุงหนึ่ง ยายออก็จะแกงแล้วก็เอามาผ่า ครึ่งหนึ่งแต่ถ้าใครอยากดูว่าเกี่ยวกับเทคนิคในการทำลูกชิ้นยังไงก็เข้าไปดูคลิป หลังยายออนะคลิปก่อนๆยายออได้ทำวิธีการ ทำลูกชิ้นเอาไว้ ก็เข้าไปดูได้นี่เราหั่นเสร็จแล้วเราก็จัดการล้างให้สะอาดนะจ๊ะ ล้างแล้วก็ผึ่งให้แห้ง ทีนี้ยายอจะทำอันนี้กระชายในสวนจริงๆแล้วกระชายในช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดกินกระชายนี่จะดีที่สุดเราไม่ต้องปอกเปลือกโดยการที่เราล้างให้สะอาด ไม่ต้องปอกเปลือกนะคะนี่ยายอขุดมาจากสวนแล้วก็ล้างให้สะอาดเลยแล้วก็ค่อยๆหั่นไปบางๆเพื่อเราจะใส่ใครไม่ใส่ก็ได้แต่ว่าใส่มันก็ดีนะช่วงนี้นี่ก็เป็นน้ำพริกแกงเขียวหวานที่ยายอ ซื้อสำเร็จรูปมา มันจะวิธีสมัยนี้มันก็รวบรัดง่ายๆทำยังไงเราถึงจะให้น้ำพริกแกงเหมือนกับที่เราตำ ถ้าเราตำก็จะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูด ผิวมะกรูดแล้วก็เครื่องเคียงสมุนไพรไทยทีนี้เทคนิคที่เราจะต้องทำคือยังไงเราก็จะใช้ขวาน ผิวมะกรูดมาอย่างเงี้ย2ชิ้นใหญ่ๆนะเอาผิวมะกรูดแล้วก็ลงไปไม่ได้ไปตำอะไรเดี๋ยวเราจะผัดคู่กันไปกับน้ำพริกแกง นี่แพงน้ำพริกแกงเขียวหวานนะ อันนี้ก็เป็นมะเขือก็ซื้อมานะมะเขือในสวนก็ยังไม่โตก็ซื้อมะเขือมาจะแกง อันนี้เราเทคนิคแล้วก็ใส่น้ำพริกแกงแดงลงไป1ช้อนน้ำพริกแกงคั่วเนี่ยนะ ไป1ช้อน วิธีที่เราจะผัดให้หอม หลังอันนี้เราก็จะมีใบโหระพาซึ่งเอามาจากสวนเด็ดมาใหม่ๆเลยจากสวนเลยเด็ดมาแล้วก็ล้างให้สะอาดแล้วก็ใส่เยอะๆหน่อย แล้วก็เอาลูกโดดลงไปด้วยก็คือพริกขี้หนูเนี่ยจริงๆแล้วมันจะเป็นพริกชี้ฟ้าหรือพริกเม็กซิกันอะไรก็ได้ ก็เอาใส่ลงไปด้วยมันจะทำให้ มีเพิ่มรสชาติแล้วก็สีสันสวยงามขึ้นจากนั้น ก็จะใส่ใบไอ้นี่ลงใส่กระชายลงไปเลยล้างให้สะอาดแล้วก็ใส่คู่ไปกับ มะเขือเลยทีนี้ขั้นตอนแล้วกะทิเราจะใช้กะทิสัก1กระป๋อง ตอนนี้ยายอใช้กะทิเป็นขวดก็กะปริมาณไม่ได้นะพอดี น้องชายยายอเอามีกะทิยายอก็เอากะทินี่มาก็ขวดหนึ่งใส่ไปเลย ใส่ไปยายอจะใช้2ขวดมันก็ไม่ถึงกล่องนะขวดหนึ่งเนี่ยไม่น่าถึงกล่องเล็กหรือว่าอาจจะขนาดเดียวกันก็ได้ก็ใส่อันนี้ลงไปเลย ใส่น้ำพริกเนี่ยนะยายอก็ ไม่ได้นั่นเพราะว่ายายอถือกล้องด้วยแล้วก็ใส่น้ำพริกคือ มีผิวมะกรูดที่ยายอบอกแล้วก็น้ำพริกแกงเขียวหวานแล้วก็น้ำพริกแกงแดง1ช้อนอัตรา3:1น้ำพริกแกงเขียวหวานเนี่ย3ช้อนแล้วก็น้ำพริกแกงแดง1ช้อนแล้วจะคั่วไปก็แล้วแต่นะเทคนิคใครก็แล้วแต่เดี๋ยวก็ คั่วแล้วก็มันก็จะหอมจากไอ้เนี่ยเราไม่ต้องไปตำไม่ต้องไปอะไรในกรณีที่เราซื้อน้ำพริกแกงสำเร็จรูปสมัยนี้คงไม่ค่อยมีใครมาตำกันแล้วมั้ง ส่วนมากก็ซื้อสำเร็จรูปมาแต่เทคนิคของมันก็คือตรงนี้ แต่วันนี้ยายอไม่ได้เอาใบมะกรูดมาจากในสวนนะก็เลยไม่ได้ใส่แต่ปกติต้องใส่ใบมะกรูดนี่อันนี้คือกะทิยายอใส่ไปแล้ว1ขวด ใส่ไปเลยแล้วก็เคี่ยวมัน ให้กะทิมันหอมก่อนนะเทคนิคมันจะอยู่ตรงนี้คือให้กะทิมันหอมพอกะทิมันหอมแล้วเนี่ยเราถึงจะใส่ลูกชิ้น ยายอก็รวบรัดเนี่ย เคี่ยวมัน อร่อยมันก็ตรงนี้แหละให้มันหอมบี้ให้นั่นแล้วก็เคี่ยวนี่ค่อนจะเป็นค่อนข้างเหมือนหัวกะทิ แล้วก็ใส่ลงไปแล้วก็เนี่ยพอมันนั่นจริงๆแล้วเราก็พอได้ที่แล้วก็ ใส่ ลูกชิ้นลงไปเลย ใส่ลูกชิ้นลงไปเคี่ยวให้มันหอม แล้วก็เราก็จะปรุงเลยหรือจะปรุงเวลาไหนก็แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนนะ จริงๆแล้วถ้ามันมีไอ้ ใบมะกรูดนะจริงๆแล้วมันต้องมีใบมะกรูดฉีกใส่ลงไปด้วยใบมะกรูดเทคนิคเขาจะทำให้หอมก็คือฉีกใบมันลงไปในแกงทุกชนิดที่ ใช้ใบมะกรูดเราใช้วิธีฉีก ก็ผัดไปเคี่ยวไปเรื่อยๆไฟอ่อนๆนะไม่ต้องนั่นมาก อยู่ถึงช่วงนี้เราจะเติมพวกน้ำปลาหรือเราจะเติมรสดีหรือว่าเราจะเติม อะไรที่เราตั้งใจแต่แกงเขียวหวานเนี่ยเราจะต้องมีน้ำตาลและหนึ่งช้อน หรือว่าใครไม่ชอบหวานก็ใส่ครึ่งช้อน อันนี้ก็ผัดเนี่ยยายอก็รวบรัดว่าเราใส่ เนี่ยเห็นไหม ผิวมะกรูดยังมันจะทำให้หอม เนี่ยใส่เครื่องปรุงใส่ไปเลยน้ำปลารสดีใครชอบชูรสก็ใส่ชูรสไปด้วยนะ ก็จะผัดไปเรื่อยๆจนถึงกรณีนี้เราใส่ ใบมะกรูดไปด้วยก็ดียายออยู่ในสวนก็ไม่ได้ <laughs> วันนี้ไม่มีไม่ได้เอามาที่บ้านก็ขี้เกียจไปเอา อันนี้ก็ใส่กะทิไปอีกหนึ่งอีกครึ่งนึง อันนี้เป็น ขวดที่2มันจะเป็นขวดเล็กๆอ่ะมันน่าจะเท่ากับกล่องเล็กๆเราก็ดูจากน้ำแกงมันก็ใช้ได้นะปรุงให้รสแล้วเราก็ดูด้วย นะแกงเขียวหวานมันก็จะออกหวานหน่อยนึงแต่ก็ไม่ต้องหวานมากเพราะบางคนก็ไม่ชอบหวาน ขั้นตอนของมันคือกะทิเราจะต้องเอาไว้ครึ่งขวดสำหรับใส่ช่วงที่ว่ามันจะยกลงแล้วจะสุกแล้วอันนี้เราก็ใส่ พริกเราก็ใส่กระชาย กับมะเขือเนี่ยกระชายกับมะเขือลงไปเลย ก็คนให้ทั่ว จริงๆแล้วมันจะมีใบมีพริก เขาเรียกอะไรพริก ที่เราใส่ไปพริกแดง ยายออก็เรียกไม่ถูกนะ <laughs> ก็นึกขึ้นได้แล้วพริกชี้ฟ้าเราใส่ไปด้วยแต่เรายังไม่ใส่ตอนนี้นะแต่ยายออไม่มียายออก็จะใช้ลูกโดดเลยก็คือพริกแดงใส่ลงไปให้สวยจริงๆแล้วมันต้องมีมะเขือพวงด้วยยายออก็ไม่ได้เด็ดมาอยู่ในสวนนั่นแหละจริงๆแล้วแกงเขียวหวานเนี่ยต้องมีมะเขือพวงอยู่ด้วยอันนี้เป็นน้ำเราก็จะใส่น้ำไป ล้างกระบอกล้างขวดเนี่ยเขย่าเขย่าแล้วเราก็ใส่น้ำไปนะใส่น้ำน้ำสะอาดเนี่ยแหละ แต่ว่าหัวกะทินี่เรายังไม่เอาลง เราเก็บไว้ก่อน เราจะลงตอนสุดท้าย อันนี้ก็พอดีมะเขือก็ไม่ต้องให้สุกมากนะสุกมากมันก็จะเละไปเนี่ยกระชายจะกินแก้โควิดได้นะ ออเดอร์เนี่ยขอให้มีกระชาย ต่อไปนี่แหละเป็นขั้นตอนสุดท้ายก็คือหัวกะทิแล้วเดี๋ยวเอาใส่เลย ใส่หัวกะทิลงไปเลย ตอนนี้ ก็ชิมตามใจชอบว่าเราชอบรสชาติอะไร เดี๋ยวออก็จะบอกวิธีการทำแกงเขียวหวานในกรณีที่ไม่ได้ตำเครื่อง ก็คือใช้พริกสำเร็จรูปพริกแกงเขียวหวานสำเร็จรูปอันนี้ก็ลงเลยทีนี้เอา ไอ้ใบโหระพาแล้วก็ พริกลูกโดดลงไปเลยยายออจะใส่ใบโหระพาเยอะเลย จริงๆถ้าใครไม่ชอบลูกโดดก็ใส่ พริกชี้ฟ้าลงไปให้มันมีสีแดงสีเขียวจริงๆแล้วมันต้องมีใบมะกรูดฉีกลงไปด้วยแล้วก็มีมะเขือพวง แล้วมันก็จะ perfect เลยสำหรับแกงเขียวหวาน ยอก็จะถ่ายกล้องกลับหัวกลับหางไปเนี่ยไปตามเรื่องเลย ก็ไม่ได้ปรับอะไร <laughs> อันเนี้ยมาแล้วเนี่ยเพราะว่าถือกล้องถือ โทรศัพท์มือซ้ายอันนี้ก็สำเร็จแล้วเรียบร้อยแล้วก็ชิมแล้วก็รสชาติก็อร่อยนะ เอาไปให้เพื่อนบ้านหนึ่งนะแล้วก็เอาไปใส่บาตร นี่ก็ได้แล้วแกงเขียวหวานที่ยายออทำมา ก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ติดตามคลิปยายอและเป็นกำลังใจให้ยายอมาตลอดระยะที่ยายอทำคลิปอาหารช่วงนี้ยายออยู่เมืองไทยก็จะทำคลิป พวกนี้เอามาฝากทุกๆคนยายอจะกินอะไรยายอก็จะพยายามทำอาหารที่ยายอถนัดแล้วก็เอามาให้ฝากทุกๆคนถ้าทำกินแล้วถ้ายังไงก็ยายอก็ฝากขอบคุณทุกๆคนนะคะแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะคะขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขค่ะขอบคุณทุกๆคนที่เป็นกำลังใจให้ยายอมาตลอดขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ